Collect different weapon types of epic rarity or higher in a single match. เพื่อนๆจะต้องเก็บอาวุธที่ไม่ซ้ำกัน สาม ชนิด โดยจะต้องมีระดับ Epic หรือว่าสีม่วงขึ้นไปทั้งหมด สาม อัน ฟังดูเหมือนจะยากนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ง่ายนะคะ ใช้ทองเข้ามาช่วย ก่อนอื่นก็ไปหาอาวุธอะไรก็ได้ทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ของทรายมี เอส เอ็ม จี ลูกซอง แล้วก็เป็นปืนกลนะคะ จากนั้นก็ทำการอัปเกรดมัน ถืออาวุธไว้ในมือนะคะ แล้วก็ไปคุยกับ upgrade bench นี้นะคะ แล้วก็กดเลือกอัปเกรดนะคะ นี่ค่ะ ใช้ทองช่วยไปแล้ว หนึ่ง อัน จากนั้นก็อัปเกรดไปต่อกันค่ะถ้าเกิดว่าหาสีฟ้าไปสีม่วงได้จะดีมากๆนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียทองเยอะเนาะ อ่า นี่ค่ะ ครบเลย สาม อันใช้ทองช่วย แต่ถ้าใครไม่มีทองใช่ไหมคะ ก็จะต้องหาเปิดกล่องให้ได้ หรือว่าไปเปิดพวก Supply Drop แบบนี้ก็ได้นะคะ